เมตตาสัตว์โลก เมตตาสัตว์โลกปรารถนาอยากให้ มีความสุขความ สบายอยู่เย็นเป็นสุขอยู่กันด้วยความ ผาสุกเย็นใจตามอัตภาพ ถึงแม้ว่าสังขารร่างกายเนี่ยมัน จะเป็นสิ่งที่แปรปรวน ไปก็ตาม มันเป็น ทุกขสัจจะความจริงของเขาอยู่ก็ตาม แต่ก็ปรารถนาจะให้ ความเป็นอยู่ ด้วยกันให้มีความสุขโดยเมตตา อันนี้ก็สอนเมตตา โลโกปถัมภิกาเมตตาเมตตาเป็นธรรมค้ำจุนโลก อันนี้แหละเมตตาธรรม เมตตากามกิเลส กามฉันทะ ยินดีพอใจแค่ ความถูกต้องสัมผัสความใคร่พอใจ ให้รูปเสียงกลิ่นรสเห็นซื่อๆเสร็จแล้วมันร้อนบัด มันร้อน คือกันกับหมา คือกันกับหมูกับหมาเนี่ยรักกันแล้วกัดกันนั่นสิมันร้อน นี่มันต่างกันอันนี้จะเลื่อนเมตตาเมตตาเป็นเมตตาธรรม เมตตาเจโตวิมุตติยา เสวิตายภาวิตายภาหุริกตายยานิกตายะ เมตตาเนี่ยทำให้พ้นจากทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นเจริญระลึกถึง ทุกตัวตนคนสัตว์ บ่ต้องการเบียดเบียนบ่ต้องการ รังแกข่มเหงต้องการอยู่ด้วยความเป็นอิสระ ของไผของมัน พิจารณาไป ทบทวน ถึงเขาถึงเล่าถึงเขาถึงเล่า บัดจิตมันร่วม เข้าสู่จิตสู่ใจแล้ว โอ้มันเป็นความ ลึกซึ้งเพิ่นยังว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นยังมีเมตตาครอบโลกสามเหมือน คุณธรรมแห่งเมตตาบัดมีความสุข เจ้าของก็มีความสุขบัด ความสุขนั่นก็ออกไปสู่ผู้อื่น บ่ไปเบียดเบียนบ่ไป อิหยังคิดร้ายอิหยังกับไผ มีแต่อยากให้มีความสุขคือกัน นี่เมตตาธรรม จะเลื่อนเมตตาหลวงปู่เสาเพิ่น พุทธานุสติเมตตาอสุภะ อสุภะนี่เป็นการทวน ความเห็น ของกิเลสความเห็นของ ราคะตัณหา คืออาสวะคือกิเลส มันเห็นว่านั่นก็ดีอันนี้ก็ สวยอันนี้ก็งาม เพิ่นจึงให้ทวนกระแส พิจารณาถึงความบ่งาม เหมือนกับนางรูปนันท่าน่ะนางรูปนันท่าน่ะติดอยู่ในความงามของเจ้าของ เป็นสักวะยะว่องว่องของพระพุทธเจ้า หมู่พากันไปฟังเทศน์ฟังธรรมพระพุทธเจ้า ก็บ่ไปย่านพระพุทธเจ้าเทศน์อสุภะ ตำหนิความ บ่สวยงาม ส่วนสุดท้ายจนต้องถูกทรมาน ด้วยฤทธิ์ด้วยบุญของพระพุทธเจ้า ให้คนเขาพันละนาด ยังค่อยไป พระพุทธเจ้าจึงนิมิตให้เป็น สาวเทวดางามกว่านางนั่น ยืนพัดอยู่ถวายงานพัดวี่อยู่ นางนี่ก็ไปจ้องเบิ่งโอ้งามกว่าเล่าจ้ะเนี่ยว่าซั่น มาจังค่อยเห็นว่าผู้อื่นงามแต่ก่อนเห็นแต่เจ้าของงามกว่าผู้อื่น เห็นผู้อื่นงามกว่าเจ้าของ เห็นงามแล้วพุทธเจ้าเพิ่นจึง นิมิต ให้สาวสวยนั่นคอย เฒ่าแก่เข่าแล้วก็ เปื่อยน้ำเหลืองไหลเยิ้ม แปรสภาพ นั่งรูปปนันท่านยังคอยเกิดปัญญาแล้ว ยังคอยเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่น ยังได้บรรลุธรรมะ ยังค่อยพ้นจากความยึดถืออยู่กับความสวยความงาม ยังว่าพ้นทุกข์จากความยึดถือไป ปล่อยว่าง ว่างได้ นี่เพิ่นยังให้เพ่งอสุภะ เพ่งความบ่งามเห็นอันใดว่ามันงาม กำหนด มันบ่งามเลย เห็นบ้านเห็นเฮียนเขาเฮ็ดสวยๆงามๆโอ้คืองามแท้กำหนดเอาหลังมันเพ่มันพังมาเบิ่งเลย นั่นเพิ่นว่าอสุภะเพ่งอสุภะ เห็นเสียเห็นผ้าโอ้งามเว้ยเสียผ้าพื้นนี่ กำหนดเอาผืนมันขาดมาใส่กันเลย นั่นเรียกว่าทวนกระแส ยังสี่ละเพื่อหยังเพื่อให้ จิตใจเนี่ยให้มีปัญญาให้มันเกิดความรู้ความเห็นถึงความแปรปรวน นั่นมันยังค่อยสิเบิดทุกข์ ในจิตใจเมื่อฉันไปยึดไปติดไปหลงอยู่ เฒ่าไปได้ก็ เสียเงินเสียทองแต่งเพียสิว่าให้มันเฒ่าสันตะ ไปหาหมอสิตายละหมอระวังเด้อหมอ เลี้ยนหมอสันหมอตบแต่ง ว่าได้อยู่ดีเป็นสุขเด้ คนเฒ่าสิไปแต่งให้มันนม <laughs> ให้มันงามนั่นเพราะหลงในหลงในความงามมัน ความเพิ่นยังให้ ภาวนาอสุภะ เป็นการแก้ความหลง พุทธานุสติเมตตาอสุภะมรณะสุดท้ายก็ตายต่อคน ว่าคนว่าสัตว์อันใดเกิดสิ่งใดมีการเกิดสิ่งนั้นย่อมดับไป อันยังให้น้อมความตายมาถึงเจ้าของ มาถึงตน นี่บทธรรมะสี่บทนี่เป็น ธรรมะของหลวงปู่เสา เป็นให้เจริญภาวนาเรียกว่า จตุรารักขกรรมฐาน เป็นอารมณ์การภาวนานะ นี่ไปนั่ง เหงานอนหลับอยู่ซื่อๆอะไรพวกผู้เฒ่า แม่ขาวเฒ่าแม่ขาวนุ่มเมื่อนั้นภาวนาน่ะ มันให้ค้นให้คั่วไปยังสิล่ะ มานั่งภาวนาก็กำหนด แนวแนวแนวลงไปก็รับจ้อย มันบ่ได้อย่างเด้ มันบ่ไปแก้ความหลงเด้มันบ่เป็นปัญญา เดี๋ยวนี้จิตมันหลงเนี่ย มันหลงนั่นหลงนี่หลงยึดหลงถือหลงตัวหลงตนหลง สัตว์หลงบุคคล หลงนอกหลงในเนี่ย มันต้องนั่งภาวนาต้องนั่งพิจารณาแจกแจง ค้นคว้าสอนใจให้รู้จัก เอาบทสี่บทหลวงปู่เสาคนสอนเอาไปภาวนา เจริญให้มากทำให้มากก็จะเห็นธรรม เข้าใจในธรรมะ เกิดเป็นเมตตาเข้ามาใน จิตแท้ๆเกิดเป็นพุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ในใจพี่แท้ๆ เกิดเป็นอสุภะอยู่ในจิตพี่ มรณะในจิตพี่ รู้เห็นตามความเป็นจริงเหรอ มันปล่อยมันว่างมันก็ สบายแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้สบายเดี๋ยวนี้ว่าพากันมาภาวนาเนี่ย ก็มาทุกข์มายากอยู่เพราะถือนั่นถือนี่เดี๋ยวก็โกรธให้กันเดี๋ยวก็เกลียดอันนี้ เดี๋ยวก็วุ่นวายสายแสอยู่จังสิ มันก็ว่ามีความสุขให้ล่ะนั่นพอมันบ่ทันเป็นธรรมภาวนาให้มันเป็นธรรม มันเข้าใจในความจริงของสัจธรรม เอาละบัดเศร้าเว้า ให้พร ฟังเป็นบ่คู่จู ฟังเป็นยังแก้ทุกข์ได้เด้ธรรมะฟังว่าเป็นนี่จะเพิ่มทุกข์ละ ฟังแล้วมันมาเครียดให้หลวงตาสั่ง เพิ่มทุกข์